อีกรอบนึง
สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนครับ
ลากกลับอีก 4 บาทอีกเยอะ
วันนี้จะมาขุดงูนะครับ เป็นงูเห่า ทางพุ้น ไอ้พุ้นละ ก็มายิงหนูเมื่อคืนนะครับ เจอไว้ แต่มันเข้ารูพอดีครับ ยิงไม่ทัน ก็เลยอุดรูไว้
มาจากไหนเอา
มาดูครับว่าจะอยู่หรือเปล่า ทางนี้ ทางนี้ วันนี้มากับพี่สุรานะครับ <laughs> กับหมอครับ กับน้าหมอครับ มาลุ้นกันครับว่าจะอยู่หรือเปล่า หนูเยอะครับเมื่อคืน ได้ไป 10 กว่าตัว อุดไว้ อุดไว้อยู่ อุดไว้อยู่ อยู่แต่ข้างหลัง ดูข้างหลังก่อนครับ อ๋อ ข้างหลังก็อยู่ครับ อุดไว้ นี่ครับ ไม่มีร่องรอยออกนะครับ เริ่มเลยครับ พี่สุระ เราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมัน
มีที่ที่อุดเลยนะ
ไหน อ๋อ มันออกไปแล้วเหรอ เหรอ อ้าว ไอ้สุระ มีงูกันเลยนี่ <laughs> มันปล่อยไว้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเป็นอันตรายครับ
มีหู
ออกแล้ว
โมเมนต์
เวลาเราเดินเลาะน้ำ นี่เขาหูนี่ คือเบิ้งหูไหน
เปิดออกเบิดโลด
คือเป็นตาย่านๆ แท้
เดี๋ยวหนังติ๊กมัน
เออ น่ะ ขวาน่ะ เอ้า หนังติ๊กอะ
ออกแล้ว
มันออกไปทางไหน ก็มีหูเดียวอ่ะ
นี่ก็สุด เห็นบ่ขุดเบิ่งให้ดี
<coughs>
โอ้ขอจกมันนี่คนดีว่ะ กระดาษมึงไงบ่
แหวกออกกว้างๆสิ
อันตรายครับ แต่มันก็กินหนูครับดี แต่เป็นอันตรายกับคน
หูนั่นมึงอุดเหรอเต้น่ะ
ไหน
เนี่ย
โอ้มันออกไปแล้วแต่ ออกไปแล้วหูนั่นเหรอแต่ว่าจะนะ
บอกแล้ว
ยังเหลี่ยมๆอยู่
มันมีหูอยู่แต่นะผมเบิ่งเมื่อคืนบ่มีอ่ะ
มีน้ำแล้วเนี่ย
ไหนอยู่หั่นแหละ
เฮ้ยเห็นเห็น
นี่เห็นแล้ว
โตโตโต เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
มันสิขุดเต้
คุยกับไปดิ
เดี๋ยวสิ
ไปอุดไว้หยังนี่มันบ่ปวดออกมาดอก
เจอแล้วครับเจอตัวครับ ก็นึกว่าหูมันมีหูเป็นหนูฝูงนะมันเป็นหูตัวเดียว โอ้โหมันไม่น้อยดิเนี่ย โอ้
เห็นหัวไหมหมอ
หางมันตัวนี้
ใจเย็นเย็นมันออกมาไม่ได้เฮ้ยบ่ทันได้เข่าปลาเข่าอ่ะ อันนั้นนะไม่ฟาดอ่ะ
แบกมันคนดิ มันต้องคนหัวนี่ต้องคน
แกไม่ฟาดได้หน่อยๆ
ทั้งคุณนะ
ยังงัดมาทางพี่เด้อ
นี่ก็ดิ่งอยู่ดิ
ติดหัวมันน่ะ
หัวอยู่ทั้งคุณ แต่ว่าเห็นบ่
กลัวกากกลัวครับ
ลูกกระสุนนะ
อันตรายนะครับ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เกี่ยวฟาดเลย
ยิงไงหมอ
มาเร็วๆ ฟาดไหม เรียบร้อยครับ อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
ทำอีกนะ ทำอีกนะ
กำลังหลอกขาบเลยจ้ะ
ใสสวยเลยครับ
จับหัวดอก เตรียมนะ มันวางถึงกันแท้ดินแข็ง
ปล่อยไว้เป็นอันตรายครับ
วางทั้งดินแข็ง
โอ้
เดี๋ยว
โตพอได้เลยครับ ก็จบเท่านี้นะครับการขุดงูเห่าครับ
บ่เขาอ่ะ